มาดูเทคนิคการดูแลแผลที่เกิดไฟไหม้น้ำร้อนลวกไฟฟ้าช็อตและจากสารเคมีกันนะคะ ซึ่งเป็นหลักการที่เราจะต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้น และก็รู้เพื่อลดความรุนแรงของโรคให้ได้ค่ะ ลักษณะบาดแผลก็เหมือนที่เราเห็นนี่แหละนะคะ พอเกิดแผลเกิดขึ้นเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องปฐมพยาบาลอย่างไรก่อนที่จะส่งพบแพทย์อย่างทันท่วงทีนะคะ ถ้าไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยหลักการก็คือต้องนำคนป่วยเนี่ยออกจากบริเวณที่ร้อนเนี่ยให้เร็วที่สุดล้างด้วยน้ำก๊อกหรืออุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็เพื่อลดความร้อนแล้วก็เลี่ยงน้ำเย็นจัดและน้ำแข็งก่อนนะคะ ปิดแผลด้วยผ้าสะอาดแล้วนำส่งโรงพยาบาลทันที เพราะว่าเนื้อเยื่อที่โดนความร้อนจากเซลล์เนี่ยจะตาย ถ้าโดนความร้อนนานนะคะ ดังนั้นเราจะต้องพยายามปฐมพยาบาลให้ได้ในช่วง สิบห้า นาทีแรก ถ้าลดความร้อนหรือความรุนแรงได้เร็วที่สุดนะคะ ก็จะทำให้เซลล์เนี่ยรอดจากความตายนะคะ ก็คือไม่สูญเสียเนื้อเยื่อตัวที่ดีไปได้นั่นเองนะคะส่วนการปฐมพยาบาลในกรณีไฟฟ้าช็อตและฟ้าผ่า ก็คือนำผู้ป่วยออกจากที่โดนไฟฟ้าช็อตหรือฟ้าผ่าให้เร็วที่สุด โดยจะต้องรู้วิธีนำออกนะคะ ก็คือเราจะต้องไม่เอามือเราเนี่ยไปจับโดยตรง ก็ต้องใช้วัสดุที่ไม่นำกระแสไฟฟ้า เช่นผ้าแห้งหรือไม้นะคะ ไปเขี่ยหรือไปดึงผู้ป่วยนะคะ หรือดึงสายไฟฟ้าเนี่ยออกจากผู้ป่วยให้ได้ พยายามหาทางตัดวงจรไฟฟ้าสับคัทเอาท์ถ้าอยู่ในบริเวณอาคารที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คความผิดปกติของผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจหรือมีสิ่งแปลกปลอมที่ตกค้างในช่องปากทำให้อุดตันทางเดินหายใจหรือไม่ มีการบาดเจ็บบริเวณอื่นๆไหมทั้งที่ศีรษะหรือกระดูกต่างๆ แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ ก็เป็นการช่วยได้ และเรื่องที่ต้องรู้นะคะ ถ้ายิ่งโดนไฟฟ้าช็อตนานเนื้อเยื่อก็จะเสียหายมากขึ้น เช่น ถ้าได้รับไฟฟ้าเกิน ห้าร้อย โวลต์เนี่ยเนื้อเยื่ออาจจะตายหรือสลายไปได้ทำให้แม้แต่เรามองภายนอกว่าเป็นแผลเล็กๆ แต่เนื้อเยื่อภายในถูกทำลายไปหมดแล้วนะคะ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วนะคะ ในกรณีของการโดนสารเคมีค่ะ ก็จะมีเจ็ดเทคนิค ถ้าเป็นแบบผงให้รีบปัดผงออกห้ามเป่านะคะ เพราะเป่าอาจจะเข้าจมูกได้นะคะ ให้รีบปัดสารเคมีออกให้เร็วที่สุด ถ้าเป็นแบบของเหลวนะคะ ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้เร็วที่สุด ถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนสารเคมีออกนะคะ แล้วก็รีบล้างบริเวณที่โดนผิวหนังให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะโดนสารเคมีเป็นกรดหรือเป็นด่างต้องล้างด้วยน้ำเปล่าไว้ก่อนนะคะ ใช้ผ้าสะอาดปิดแผล แต่ต้องไม่แน่นมากนะคะ เพื่อประคองแผลไว้นะคะ หากเป็นแขนขาให้ยกส่วนนั้นให้สูงจากลำตัวนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้อาการบวมเกิดขึ้นมากนักและรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที อย่าลืมเอาสารเคมีนั้นไปด้วยหรือถ่ายภาพไปด้วยก็จะดีมากนะคะ หมอจะได้ให้การดูแลและรักษาที่ถูกต้องและช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะ ก็คือส่วนใหญ่โดนสารเคมีต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วนะคะ อันนี้เป็นแผลระดับแรกนะคะ นี่เป็นแผลระดับสอง ก็เป็นแผนภาพให้ดูไว้นะคะ ว่าเป็นวิธีการปฐมพยาบาลนะคะ ระดับสามเนี่ยรุนแรงที่สุดนะคะ ก็ผิวหนังจะถูกทำลายทุกชั้นนะคะ อันดับที่ เป็นลำดับที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมาก แล้วก็หายช้าที่สุดด้วยนะคะ ดังนั้นแผลที่ถูกไฟไหม้นะคะ จะต้องล้างด้วยน้ำสะอาด อาจจะเป็นน้ำเกลือยิ่งดีนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดปิดแผลนะคะ หลังจากซับแผลแห้งแล้ว แล้วก็รีบไปพบแพทย์ทันทีก็ช่วยได้นะคะ ก็ฟังคลิปเต็มได้ที่ อี พี สองร้อยสี่สิบหก Hug Health and Herb นะคะ คุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารครบถ้วนมากกว่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ